พ้อกันในช่องหมาหยอกกันนะจ๊ะ มันม่วนหรือมันน่าขี้กระเดียมเนี่ยอาบัง มันก็ม่วนน่ะเนาะ บ่มาแต่หลุมนี่เนี่ย มาแต่หลุมนี่มันคือสิลุกได้เนี่ย มันพอดีตัวไอ้ดุกดิก เดี๋ยวสิจับมันอาบน้ำจักหน่อย
ตกหม่องเขา
บ่ได้ก็ตกเด้
เนาะ ตกแห้งได้มื้อนี้ อุ้ยไหลหน่วยๆมา
ถีบหน้าถีบหน้า
กูสิไปนำเบิ่งมันกันนะ
บุดูคาบแต่หนังหนาน้องนั่น
นำมาก็ยังบ่พอ
โอ้โหเก่าเว้ย
มันไปตกอยู่หม่องใดทางนอกจากตำบลจาน
คือกันนั่นล่ะแบบเดียวกัน
หลังจากตำบลจานไปมันมีน้ำได้บัด
มันแม่นบ่ดู
แม่น มันบ่มีตำบลจาน
อืม บ่ตำบลอื่นก็บ่มีคือกันล่ะเว้ย นี่มีน้อยๆเล็กน้อยๆล่ะ คิดว่ามันสิมาอยู่แท้แหละมัน
เนาะ
มิดสิรีบเลย
ข้อยละว่าฝนใหญ่แล้วสิตกว่านั้นจักฟ้าร้องฟ้าเหลื่อมเนาะ
นั่นคือ มันหอมเนาะ
อย่างจังเลย ลมบูบูมากถึงเหลือไหลเลย
ขอเพลงนะครับ ขอเพลงนะครับ ฟังนี่นี่แล้วมัน มันบ่สาใจนะ
สภาพบักโดค่ะ
แม่ฟังในฟังในรถเพิ่นขี่มาหันแล้วมันเพลินดี
เบิ่งสภาพบักโด มุนเบิด
ผมเปิดให้เอาโทรศัพท์เปิดให้มันฟังมันอัดหูเลย มันนอนอัดหูน่ะ เอฟซีว่าบ่ได้ เพราะแต่ได้ยินเสียงรถเพิ่นแล่นไปใส่เป็นร้องเพลงนะแต่พอแต่ผมเปิดโทรศัพท์ให้ฟังมันเอามืออัดหูเลย เออ
พ้อกัน
แม่น
ช่องม้าหยอกกันนะคะ
เงือดลายบักโดเงือดลาย
โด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 
นี่นี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่ตรงนี่อะไรนี่คือบ่เก็บ
อืม หนูหยอกกับพี่โดค่ะ
เพิ่งกินอาหาร หมูน้อยเพิ่งกินอาหารแล้วค่ะ
นางดูดูดู
<laughs>
อืม
กาแฟนี้
อืม
มาสองมือกับบ่ได้ส่งมันสอง กาแฟฮอนนี่บ่ค่อยได้มาเลย กินแบบนี้
หนูมีความสุขจังเลย ได้หยอกกับพี่โด หนูได้เอา
เวลาเพลิดเพลินครับ ทำมาแรงมากก็เป็นเวลาเพลิดเพลินของคนกับหมาครับ
มอยลายกันนางสาวมอยสวยเลยที่ล่ะ
เพราะว่าตะเวนมันตกดินอากาศมันก็ดีขึ้น มันบ่ฮ้อนเฮาก็ได้เวลาเพลิดเพลินมาเบิ่งหมาหยอกกันครับ มันบ่เครียดบ่แม่นหยังดอก
พอใหญ่แล้วพอใหญ่แล้วสมานขโมยหลายหลายอุ้ย หนูบอกว่าคุณอาขายไปคุณโลกมันระบาด
อืม
ขาย
อาหารเย็นครับ เวลาอาหารเย็นดุกดิกสิอยู่ประมาณสี่โมงแลง
ขาย ขายมันเป็นเงินเจ้าของ
ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่ง กินแล้วก็ต้องปล่อยครับ
หนูสิซื้อเอง
ให้เบิ่งแหน่
หนูไปสิขายอยู่ในกล่องของ
เป็นขนุนเลยพี่น้องเอ้ย กินอาหารเย็นแล้ว
หนูไปสิขายอยู่
ตกหลุมนี่ลูกบ่ได้ครับ
อยากกลายเป็นหลาย
เพิ่นหยอกครับไอ้โดบ่ยอมดุกดิกก็บ่ยอมอ่ะ
เป็นกองมันกลม
อย่าให้มีแขวก็แล้วกันนะ
นั่งสาม
ตอนนี้แขวบ่มีซื่อๆ
เป็นตาย
มาพี่
เทื่อสิลุกได้ แต่ได้ปิ้นท้องคือเทื่อสิลุกได้
อย่าไปเข้าหลุมนั่น
ลงลงลงหลุมนี่
<laughs> หลุมนั่น <laughs> บักหมูลุกขึ้นบ่ได้เด้หลุมนี่
แต่ลงหลุมแล้วลุกบ่ขึ้นเลยล่ะ
มันพอดีโตนะคะหลุมนี่จักผู้ใดมาขวดไว้
โดขวดดุกดิกขวดต่อ
ตาย <laughs> งัดหนังหน้าน้องอีกแล้ว
หลัง
เวลาเพลิดเพลิน ทำมาเป็นเวลาเพลิดเพลินครับพี่น้อง
มอย มอยมอย มอยมากมากบอก มอย มอยลาย ลาย มอยลายก็ไปนางสาวมอย
<laughs> เจวันเว้าอิหยัง <laughs>
อ้าวถ่ายคลิปบ่
เบิ่งบักโด เบิ่งสภาพบักโดค่ะ
โอ้ยอมยอมนอนแล้ว
มุนเบิด
ปิ่นทองอีกแล้วดุกดิกเอ้าลุกได้
เบิ่งบักโดมุนเบิด
ดุกดิกลงลงหลุมอีกแล้วพี่น้อง
บอกว่า
ลงหลุมอีกแล้ว
หลุมนี่มันลุกบ่ได้บักหมู มันพอดีตัว
มันติดพุงมันติดพุงลุกบ่ขึ้นเอ้าโอ้
<laughs> สงสาร สงสาร
ต้องปล่อยให้ช่วยเหลือตัวเอง
หนู
เอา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 
ใจขาดเลย
ว่าสามารถที่จะลุกได้
ถ้าพี่ปุ๊บก็เจ็บเลย
เอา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 โอ้
คอย
ลุกได้
เออเก่งเก่ง
อ่าได้ที่แล้ว
อ๋อ มีแต่ขี้ดิน
ได้ที่แล้วไอโดนอนแล้วเรียบร้อยเสร็จไอโดเสร็จเสร็จแท้เป็นได
ช่องหมาหยอกกัน นะคะ
อืม
ยามแลงๆบักหมูน้อยมันกินอิ่มค่ะ
เป็นไดเป็นไดอ่าอ่า
ให้มัน ได้ย่อยนะคะ
อ่า
เรียบร้อยบักโด ยอม มุนเบิด
อ้าว
จะอิหยังตัวอิหยังในหัวนะ
ไอ้เข้าข้างหลังเป็นไง ตามสไตล์ดุกดิกครับร้อยหลัง
อืม
ดุกดิกบอก <laughs> กัดขา ถือกิโลถีบซะเนาะ
<laughs>
ถือกิโลถีบง่ายหลังซะเนาะ
มึงสปาบักโด
ถือกิโลถีบง่ายหลังซะเนาะ
โดกอดน้อง
เว้ย ไม่ทันหอดหนามัน เพียงถอดต้นนี่ก็หัวหน่อย
มุนเบิดยังไงบ่เนี่ย
มันก็บ่ทันได้มาอยู่ค่ะ
อืม อืม
ขี้ดินเต็มหัว เต็มโต ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อืมเอาเอาเอา
ฝากกดไลค์
อ่า
กดแชร์
นี่แน่
มุนเบิด
นี่แน่ตบ เด้
โอ้พอพอพอสงสารบักโดแล้วอันบ่ได้อิหยังดุกดิกเลยเดี๋ยว
ไอ้ ไอ้ ไอ้
บักโดน่ะ <laughs> บักโดน่าสงสารแฮง
ดุกดิกบอกมามาเลยอ่า
มุนเบิด
หยอกเป็นสมองก็ได้ดุกดิกนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ้ง <laughs> อุ้งหัวบักโด สำหรับคลิปนี้
นี่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาลงหลุมอีกแล้ว
ฝากช่องประวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ
ลงหลุมอีกแล้วดุกดิกลงหลุมอีกแล้ว
ฝากช่อง ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิง
เอาเอากัดขา
บุญแอลแล้วแต่เศษนะคะ
เมื่อยแล้วครับดุกดิกเมื่อยแล้วตอนนี้
พบกันใหม่คลิปหน้าเออขอบคุณเอฟ
เมื่อยแล้ว
ซี ที่เขามาเบิ่ง ย้อนหลังให้ป้านางนำด้วยค่ะ
เมื่อยแล้วอ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามใหม่นะคะ
ว ไผเมื่อยปะนี่ไผเมื่อยโดเมื่อย โดว่ามีแห้งเล่นแล้วโดสิแล่นหนีอีกแล้ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางแล้วก็
โดเตรียมแล่นแล้วพี่น้อง โดว่าโอ้เล่นกับบักน้อยๆบ่ไหวดอกแบบนี้บ่ไหวบ่ไหวโดวะ
ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำด้วยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ไหวดอกแบบนี้บ่ไหวบักน้อยๆนี่บ่ไหวเลย ตายแท้ เล่นกับบักน้อยๆนี่